นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสิว่าง
เดี๋ยวถวาย
อันนี้
ศิลาฤกษ์
เครื่อง
เก็บตกพิธี
นี่นะคะ
จตุปัจจัยไทยทานก่อนนะคะ
วางศิลาฤกษ์วัดไอ้ในสต๊อกโฮล์มค่ะ
เดี๋ยวอันนี้
วัดสันตินิวาส มีอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศค่ะ
นะคะ
มาเป็นผู้ไอ้เป็น
ค่ะ แล้วก็ตัวแทนจาก
บรรยากาศค่ะ
พราหมณ์วางศิลาฤกษ์ให้ค่ะ
สมาคม สารไทยที่ศิริรัตน์นะคะ
บรรยากาศรวมๆค่ะเก็บตกบรรยากาศ
พี่ศิริรัตน์นะคะแล้วก็คุณสุภการทองเหลายูฮันซอน
ค่ะศาลา
นี่แหละค่ะ
จาก
อเนกประสงค์จะ
นอร์เวย์นะคะ
สิ
จาก
สร้างหม้องนั้นล่ะค่ะ
นี่ครับ
อันนี้ก็เป็นหม้อง
คุณบุญเลิศเฮงกำเนิดคุณอีนะคะ
เป็นโรงทานเป็น
โรงทานค่ะโรงทาน
เอาอาหารมารวมรวมกันใส่บาตรนำ
พุทธสภาธรรมเมืองยะตบอยนะคะเชิญด้วยนะคะ
เอา
แล้วก็ตัวแทนจาก
ต้นผ้าป่าเฮาเอา
พี่แตนหรือคุณกุ๊กนะคะ
ครับ โรงทานเฮาผลค่ะไม่ใช่น้อยข้างใน
สมาคมแทนคุณแผ่นดินนะคะพี่แอดนะคะ
ว้า
ขนมหลายอย่าง
หนึ่งชุดนะคะขอเชิญให้ข้างหน้าพร้อมกันเลยนะคะ
ขนมครับขนมมาเฮ็ดบุญค่ะ
คุณวันดีเชิญนะคะ
ครับ ขนมมาเฮ็ดบุญก็มีก๋วยเตี๋ยว โอ้มีส้มตำมีหลายอย่างค่ะเขาเฮ็ดแล้วซุมนี้ถวายถวายพระค่ะเดี๋ยวพระเพิ่นออกมาตัก
คุณ คุณเจพันจากเดือนช้อปปิ้งมาหรือยังคะ
กำลังถวายค่ะกำลังถวายปัจจัย
พี่สุรีเอ่อรับรับไปอีกหนึ่งหนึ่งชุดเลยค่ะค่ะคุณสุมาลีค่ะอ่าก็พร้อมๆกันเลย
ถวายปัจจัยไทยธรรม ค่ะศาลา ค่ะกับข้าวถวายพระกับข้าวมาเฮ็ดโรงทานหลายค่ะบ่ต้องย้านว่าอดเลยมา
ใครใครเป็นเอ่อเป็นประธานก่อนที่ใครเป็นประธาน
หลายค่ะ ก๋วยเตี๋ยวตำบักหุ่งมีหมด
วงวัดนี้ที่เป็นฆราวาสนะครับผมต้องเรียนเชิญ
ข้าวตอกข้าวต้ม ค่ะ ข้าวต้ม
ขอเรียนเชิญ โศกเศร้าเสีย แล้วก็ได้มาพอสมควรเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจะได้มีความตั้งใจกันในการประกอบพิธีสำคัญนี้นะครับเพราะจากนี้เป็นต้นไปหน่อเนื้อแห่ง
อาจารย์ลักษณ์ครับอาจารย์ลักษณ์มาซอย
ศรัทธาใน
ว่างศิลาฤกษ์
ทางยุโรปโดยเฉพาะประเทศสวีเดนนี้
อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ
จะเกิดวัดนี้นะครับคือวัด
อืม
วัดสันตินิวาส แล้วก็จะเป็นกำลังศรัทธาไปอีกยาวนานเรามีวัดในเมืองไทยมากมายแต่วัดนั้นสร้างโดยบุรพกษัตริย์หรือคนแต่การก่อน
อืม
เราแค่เป็นคนไปขอบุญ ไปร่วมบุญไปทำพิธีแต่วัดนี้เรากำลังเป็นผู้ร่วมสร้างร่วมสร้าง
ค่ะ
ผู้สร้างเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เสมอ
อืม
ผู้สร้างจะเป็นเจ้าของในบุญในสิทธินั้นไปตลอดกาลจนกว่าจะบรรลุมรรคผลนิพพานแปลว่าใครก็ตามที่มีโอกาสได้มาร่วมบุญในวันนี้บุญครั้งนี้และจากนี้จนวัดเสร็จก็จะเป็นบุญที่ใครมาใช้ต่ออธิษฐานในเรื่องใดพระสงฆ์สวดมนต์ทวัตรปฏิบัติสมาธิกรรมฐานข้างใดบุญนั้นจะเป็นของผู้ร่วมสร้างตลอดกาลตลอดไปผู้สร้างคือเจ้าของ
สาธุ
เอาละครับบัดนี้ได้เวลา อันเป็นมงคล ขอเรียนเชิญพี่พจนานะครับจุดเทียนนะครับบนโต๊ะบวงสรวงปวงเทพยดาครับทุกคนพนมมือครับ ขอความเจริญรุ่งเรืองในทางธรรมความเจริญรุ่งเรืองในทางสุขในทางโลกีวิสัยที่ประกอบด้วยธรรม จงสว่างขึ้นในดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายดุจเทียนที่สว่างขึ้นนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปวงเทพยดาบรรพบุรุษบรรพสตรี ผู้ได้เคยทับถมทวีในแผ่นดินนี้ขอจงรับรู้และอนุโมทนาด้วยแสงสว่างแห่งเทียนคู่นี้จงเป็นเครื่องกำหนดได้หมายรู้ในการที่จะให้ท่านทั้งหลายได้มาร่วมอนุโมทนาณการบัดนี้ขออัญเชิญ
สาธุ
จุดธูปนะครับ และจุดธูปอันนี้นะครับ พี่พจนาได้จุดธูปนะครับเก้าดอกเพื่อปักอธิษฐานที่ปัก กระถางธูปมีไหมครับ ถ้าไม่มีให้ไปปักตรงนั้นก่อนก็ได้นะครับ ตรงที่ที่เราจะวาง แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จุดหางธูปนะครับจำนวนกำมือหนึ่งเพื่อแจกให้ทุกคนคนละดอกคนละดอกนะครับเพื่อปักเครื่องบายศรีและของบัตรพลีทั้งหลายนะครับขอทุกท่านได้ตั้งใจ อ่ะคุณถือไว้กันนะคุณถือไว้กันข้าพเจ้าทั้งหลายตั้งจิตขอระลึกนึกถึงพระแม่ธรณีอันศักดิ์สิทธิ์ ขอท่านจงรับรู้ในเจตนาอันเป็นกุศล ของปวงข้าพเจ้าทั้งหลายในกุศลศรัทธาในครั้งนี้ด้วยเทอญ
อืม
เมื่อกี้มีแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีรายนามมีรายนามของพระคุณเจ้าแล้วก็มีรายชื่อของวัดอยู่ตรงไหนนะให้ให้คนหยิบให้ผมเนี่ยผมต้องทำประกอบการบวงสรวง กระดาษแผ่นเมื่อกี้สักครู่นี้นะครับ
ค่ะอาจารย์รักมาลงศิลาฤกษ์ให้ค่ะ
เอาเสร็จแล้วใครที่ได้ธูปหนึ่งดอกก็จบอธิษฐานว่าขอถวายเครื่องบัตรพลีบูชานี้แก่บรรพบุรุษเจ้าของสถานที่เทพยดาทุกกระแสวิถีข้าพเจ้าขอถวายเครื่องต่างๆเหล่านี้แล้วให้ปัก ตามที่ปรารถนานะครับจะปักที่กลีบใบสีหรือจะปักที่ผลหมากรากไม้มัจฉะมังสะกุ้งปลา มีครบนะจากต่างประเทศก็มีครบมัจฉะมังสะมัจฉะก็แปลว่าปลานะครับมังสะก็แปลว่าเนื้อทั้งหลายเนี่ยนะครับครบปูกุ้ง แต่ว่าเต็มไปด้วยหิมะนะครับ อ่ะจุดจุดแล้วปักนะครับ ระวังธูปนะครับจุดแล้วมันจะไปตำคนข้างๆนะครับ ระหว่างนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาท่านทั้งหลายเมื่อจุดธูปแล้วอย่าถือไว้นะครับจบอธิษฐานแล้วปักนะครับ ปักดังเครื่องบัตรพลีบูชาด้านหน้านี่นะครับ พระสงฆ์ท่านจะต้องถวายพระภัตตาหารนะครับ
ย่างเข้าไปเฮาสิมีเทียเฮาสิมีธูปอยู่
ลองเขามา
ดวง
ถวาย
สมโลกเอ่อสมโชคสมลาภนำกัน
ค่ะ ถวาย อืมค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะได้ตอกตอกเข็มกันนะครับมีไม้มงคลไหนใครจะดูแลเจ้าหน้าที่
นี่ค่ะ โต๊ะเครื่องเซ่นไหว้ถวายค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ ต้องทำให้ถูกต้อง
เอาน้ำอนุโมทนาสาธุบุญนำกันนะคะ
ถ่ายไม่ได้เต็ม
ค่ะ
เล็กอะ
ฮะ อ่า อนุโมทนาสาธุเด้อค่ะถวาย นี่ค่ะ
ก็มีไม้สีสุก
กำลังเฮ็ดพิธีเจิมค่ะ
ไม้ราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์นะครับ ไม้ทองหลาง นะครับไม้มงคลทั้งเก้า เพื่อให้เป็นมงคลสถิตณยัง สถานที่แห่งนี้นะครับ
นี่ค่ะเครื่องถวายทั้งหลาย ไปไปถวายเจ้า
เดี๋ยวพอผมให้สัญญาณพระคุณเจ้าชันโตพระชันโตนะครับ ตอนตอบแล้วมีอะไรอีก นะ
กยานังนันทิวั
วางศิลาฤกษ์ค่ะ
ฒ โน เอวังตวังวิชโย โห หิทยาสุชยมังคะเรอปาราชิตปันลังเก สีเสปทวิโปคะเร อภิเสเก สัพพพุทธานา อาคัมปันตัวปะโมทติสุนาคันตังสุมังคาระสุปาภาตังสุโหติตังสุขโน สุโมโห โต จะโสเยทัง
ค่ำเดือนสาม ปีวอก อัฐศกจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด คริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด เวลา เก้าโมงเช้า สี่สิบเก้านาทีสามสิบเก้าวินาทีเป็นประถมฤกษ์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีสามสิบเก้าวินาทีอันเป็นที่สิ้นสุดแห่งฤกษ์เกาะปัญจนวางทุติยตรียางเสวยพรณีนักษัตริย์ ลัคนาสถิตดวงฤกษ์ราศีเมษตรงกับดวงเมืองกรุงรัตนโกสินทร์เป็นเตโชธาตุธาตุไฟ อันประกอบด้วยมหาธโนแห่งฤกษ์คือฤกษ์มหาเศรษฐีดวงฤกษ์นี้มีคุณวิเศษอันยิ่งใหญ่ลัคนาดวงฤกษ์สถิตราศีเมษเป็นราศีของดวงที่เหมือนกับสถิตอยู่ในเมืองพีระมิดเมืองกีเซประเทศอียิปต์เป็นดวงก่อกำเนิดกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า มีดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นมหาอุด แปลว่าฤกษ์นี้เป็นฤกษ์แห่งความร่ำรวยผู้ที่จนมาวัดนี้แล้วกลับไปรวย
สาธุ
ผู้ที่ไร้ธรรมมาแล้วรวยด้วยธรรมไร้ฐานะมาแล้วมีฐานะดาวประจำตัวดวงฤกษ์เป็นวินาศแก่ดวงฤกษ์แต่ได้เป็นบูรณะฤกษ์คือดาวประจำตัวดวงฤกษ์คือดาวอังคารอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ตามภูพระธันวาศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเป็นคู่มิตรหนุนดวงฤกษ์
สาธุ
ดวงฤกษ์นี้มีดาวบริวารเป็นลาภะแปลว่าจะมีคนมาช่วยกันมากมาย ดวงฤกษ์นี้ดีดาวพฤหัสบดีเล็งดวงฤกษ์ผู้ที่มาปฏิบัติในวัดนี้ย่อมเกิดคุณวิเศษในทางธรรมคือสามารถบรรลุธรรมสามารถเจริญในธรรมใครเป็นฆราวาสยังมีปรารถนาโลกีวิสัยมาวัดนี้จะเจอคู่สมใจและกลับไปรวยทุกคนเพราะดาวเจ้าเรือนพฤหัสบดีมาเป็นปัตตนิในเรือนในเรือนดวงชะตามีดาวเสาร์เป็นมรณะในเรือนดวงฤกษ์แปลว่าโทษทุกข์ให้สายเสาเสาเป็นมรณะแปลว่าคนมาวัดนี้แล้วจะหมดทุกข์มีแต่สุขกลับไปแต่ทุกสถาน
สาธุ สา ธุ สาธุ
ขอประกาศแก่ตัวเทพยดาทุกหมู่เหล่านี่คือดวงฤกษ์มหามงคล ขอจงสถิตเป็นมงคล ที่จะก่อเกิดเป็นมงคลในการก่อสร้างณวัดสันตินิวาสไปตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ สาธุสาธุ
โห
สวดแล้ว
หิชยาสุชยมังคะเล
เอ่อท่าน ยังยังยัง
อปารา
ตอนนี้กำลังสั่ง
ชิต บัลลังเก
ของ
สีเส
เอ
ป
ปะ
ทวิโภคะเล
โน
อภิเสกสัพพพุทธานัง
อาคา
ปะโต ปะโม
ยังอย่าอย่าอย่าเพิ่งพูดกันนะนะไม่ค่อยได้ยินเดี๋ยวค่อย
ทติสุนังขาตังสุมังคลัง
ให้สวดก่อนเดี๋ยวค่อยพูดนะฟังไม่ได้ยิน
สุปา
พาตัง
สุ ทิตังสุขโน
สุโมโหโต
จัตเย
เยทังธรรมจาริสุปทา
ขีนากา
กายกรรมังวาจากรรมังปทาขินัง
ปาทาขีนังมโนกัมมังปะเนเทเตปะทาขีนาปะทาขีนานิกตวานรพันตาเท ปะทาขีเนชยันตัวโพธิยามุเลสกยะ นางนันทิ วัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิทยาสุชยมังคะเรอปาลาชิ
สาธุ เด็ดเด็ด
โชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะชาลิติโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะชาลิติ
อานาคานิตินาชานิติเงินทอง
ขอจงเป็นสมบัติแห่งแผ่นดินจงเป็นมหามงคล
อืม เงินทองไหลมาเทมานะชานิติ
เงินทองไหลมาเทมานะชาลิติ
เงินทองไหลมาเทมานาชานิตินะคะ
นะคะ ทางโน้นก็
สาธ
ท่านอาจารุย์เสร็จพิธีแล้วใช่ไหมคะทางโน้น
อืม
ก็ขอเอ่อน้องๆผู้ชายนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็จิตใจที่บริสุทธิ์แล้วใจที่โมทนานะครับวันนี้ก็ยังไงก็อยู่ร่วมกัน
นี่นะคะ เครื่อง ถวายเครื่องถวาย
โมทนาบุญกุศลผลบุญ
ฝังลูกนิมิตค่ะฝังลูกนิมิตสร้างศาลา
อุทิศบุญกองนี้นะครับให้สำเร็จเป็นเรื่องเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
วางศิลาฤกษ์สร้างศาลา
เครื่องบวงสรวงค่ะ เฮ็ดพิธีเครื่องบวงสรวง
แล้วก็ร่วมทอดผ้าป่าวันนี้อ่าช่วยกันร่วมมือร่วมใจกันมาจนถึงวันนี้ก็เป็นวัดเป็นวาได้ไปอนุญาตได้
ก็สวดไป ที่บวงสรวง
มีศาลาเป็น
คนกำลังกิน
ที่ปฏิบัติธรรมจะได้ร่วมกัน
นะคะ
สานต่อพุทธศาสนาสานต่อสร้างบุญสร้างกุศลกันในชาตินี้นะครับก็
นี่ค่ะตรง เสาเอกฝังลูกนิมิตนะคะ อืม
โมทนาบุญยิ่งยิ่งกับทุกทุกท่านนะครับทั้งทางฝ่ายไทยและที่สวีเดนวันนี้ได้มาร่วมโมทนา
จ้ะ นี่นะคะ งานบุญเฮา คนกินคนน่ะค่ะเริ่มซ่าๆแล้วค่ะ ข้าวต้มเขาว่าบริการร้อนๆค่ะ ต้นผ้าป่าเฮา
กรองเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ จะถึงเวลาที่เราจะทำพิธี
มา
ตอนนี้ครับตอนนี้เลย
ทำบุญกับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับตอนนี้ร่วมกันแห่ผ้าป่าตอนนี้เลยนะครับ
กินข้าวกัน